สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูแอมนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนในกลุ่มนะคะ สาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรามาดูกันสิว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะนะคะ ในรายวิชาแรกก็คือวิชาพระพุทธศาสนานะคะ เราเรียนกันถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ในเรื่องของการบริหารจิตและก็เจริญปัญญานะคะ คราวนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทั้งสองห้องเลย ทั้งห้องของคุณครูแอม แล้วก็คุณครูจอยด้วย คราวนี้นะคะ ในงานคุณครูจะมีใบงานไปให้ แล้วอธิบายรายละเอียดไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ อันแรกนะคะ เป็นบทสวดนมัสการพระรัตนตรัย คราวนี้เด็กๆจะต้องทำอย่างไรบ้าง หนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องอัดคลิปวิดีโอนะคะ ในการสวดมนต์ในบทของนมัสการพระรัตนตรัย ส่งมาที่คุณครูแอม แล้วก็คุณครูจอย ในชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะคะ ให้ส่งมาที่คุณครูแอม ส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองให้ส่งกับคุณครูจอย คราวนี้นอกจากบทสวดนมัสการพระรัตนตรัยแล้วนะคะ ที่นักเรียนเห็นก็จะมีอีกหนึ่งบทสวดก็คือบทสวดแผ่เมตตา เพราะว่าในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในเรื่องของพระพุทธศาสนา นักเรียนจะได้เรียนเรื่องของบทสวด ซึ่งอันนี้เป็นบทสวดหลักที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ อีกบทสวดหนึ่งก็คือบทสวดแผ่เมตตา คุณครูได้มีนะคะบทสวดให้นะคะ ให้นักเรียนเรียบร้อยพร้อมกับคำแปลด้วยนะคะ คราวนี้นักเรียนจะส่งคลิปคุณครูได้อย่างไร ในใบงานที่คุณครูให้ที่จะนำไปให้เด็กนักเรียนนะคะ ในวันอาทิตย์นี้ คุณครูจะมี ไอ ดี ไลน์ ของคุณครูแอม แล้วก็คุณครูจอยด้วย มีไว้ในนั้นให้นักเรียนนะคะ แอดไลน์นั้นมานะคะ ตอนนักเรียนแอดไลน์เสร็จปุ๊บทักมาให้นักเรียนบอกชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่นะคะ ว่าหนูเป็นใคร คุณครูก็จะจำ แล้วคุณครูก็จะเช็คชื่อไปในตัวด้วยนะคะ นี่เป็นงานของพระพุทธศาสนาสั้นๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกท่องบทนมัสการพระรัตนตรัยกับบทสวดแผ่เมตตาอัดเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครู ในบทสวดพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธที่เราเคยท่องนะคะ ในตอนเช้าที่โรงเรียนมันจะมีบทแปลด้วย แต่อันนี้นักเรียนไม่ต้องแปลเลยนะคะ ท่องแค่เป็นบทสวดมานะคะ ง่ายๆนะคะ คุณครูจะรอชมดูนะ ว่าใครจะสวดอัดท่องคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูบ้างนะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะ อันนี้คือในรายวิชาแรกของสังคม ต่อไปนะคะในหมวดของประวัติศาสตร์ ก็คือในเรื่องของการตั้งถิ่นฐาน การดำเนินชีวิต และวัฒนธรรมของชุมชน อันนี้เราจะมีเรียนอะไรบ้าง นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแยกนะคะ ระหว่างชุมชนชนบท นะคะ แล้วก็ชุมชนเมือง ชุมชนชนบทนักเรียนดูจากภาพนะคะ วิถีชีวิตสมัยก่อน นะคะ ชุมชนชนบทเนี่ย เราอยู่กันแบบเรียบง่ายนะคะ เห็นไหมนักเรียนดูจากภาพนี้นะ เห็นไหมมีบ้านหลังเล็กๆนะคะ มีที่ปลูกพืชนะคะ เลี้ยงสัตว์นะคะ ในครอบครัวช่วยกันทำงาน นะคะ ข้างๆบ้านก็อันนี้ก็ทำไมคะ ไปตกปลาก็ได้ ลักษณะของชุมชนชนบทนะคะ จะส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนที่อยู่ตามนอกเมือง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เกวียนนะคะ ในการเดินทางใช้เรือ นะคะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตจะมีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาตินะคะซะส่วนใหญ่ นะคะ ส่วนในเรื่องของชุมชนเมืองนักเรียนดูนะคะ ก็จะมีเป็นตึกและตึกสูงๆเยอะไปหมด มีรถ แน่นจำนวนประชากรหนาแน่นมาก นี่คือชุมชนเมือง เริ่มมีความเจริญเข้ามาเกี่ยวข้อง อาวิวัฒนาการมากขึ้นนะคะ เลยทำให้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งต่างๆ ความเจริญเทคโนโลยีก็จะเข้ามานะคะ คราวนี้ชุมชนชนบทจะมีความที่ค่อนข้างที่จะแออัดด้วยจำนวนประชากร หรือแม้กระทั่งรถ ตึกรามบ้านช่องทั้งนั้นเลย อันนี้มาดูความแตกต่างระหว่างชุมชนเมืองและชุมชนชนบทนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถดูได้ อย่างยกตัวอย่างเช่น ชุมชนเมืองนะคะ เป็นสังคมที่มีประชากรมากและอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น แต่ถ้าเทียบกับชนบทนะคะ บ้าน หรือประชากรเนี่ยเขาจะอยู่เป็นหมู่บ้าน และในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะห่างกัน เพราะฉะนั้นจำนวนประชากรในหมู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีคนที่ไม่ไม่เยอะนะคะ บ้านก็จะสร้างเป็นบ้านหลังๆ สร้างจากไม้มั่ง สร้างจากแฝกมั่งนะคะ แล้วก็อยู่ห่างกัน ส่วนในชุมชนเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์กลางนะคะ ศูนย์กลางในด้านต่างๆ อาทิการค้า อุตสาหกรรมนะยิ่งยิ่งคนหนาแน่นเท่าไหร่ ความเจริญเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนชุมชนชนบทนะคะ ก็จะมีการประกอบอาชีพ ทำไร่ไถนานะคะ เลี้ยงสัตว์ประกอบไปด้วย นะคะ อันนี้นักเรียนนะคะตั้งใจทำงานที่คุณครูมอบไปให้ ในใบงานคุณครูจะอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในงานหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ